หลักธรรมใดที่ควรนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน สวัสดีครับ ผม DUMMY RETURN ครับ พระพุทธเจ้าตรัสถึงการปฏิบัติธรรม เป็นหนทางแห่งการขจัดทุกข์ โดยมีหลักการสำคัญคือ การทำจิตใจให้ผ่องแผ้ว จิตตปริโยทปนะ และการทำความดีให้ถึงพร้อม กุศลสูปสัมปทา หัวใจสำคัญของการปฏิบัติ คือการฝึกฝน สติสัมปชัญญะ และสมาธิ เพื่อให้รู้เท่าทัน ความคิด การกระทำ และอารมณ์ของตนเอง หลักการสำคัญของการปฏิบัติธรรม การเห็นความจริงของชีวิต พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าชีวิตประกอบด้วยความทุกข์ เช่น การเกิด แก่ เจ็บ ตาย การพลัดพรากจากสิ่งที่รัก และการไม่ได้รับสิ่งที่ต้องการ การปฏิบัติธรรมจึงมีเป้าหมายเพื่อการชำระจิตให้บริสุทธิ์และหลุดพ้นจากความทุกข์ สติสัมปชัญญะ คือการตระหนักรู้ถึงการกระทำ ความคิด และคำพูดของตน รวมถึงการรับรู้ถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้นในจิตใจอย่างเป็นกลาง โดยไม่ใช้อคติ สมาธิ คือการฝึกจิตให้มีสมาธิจดจ่อแน่วแน่ การประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน การปฏิบัติธรรมไม่ใช่เพียงการทำสมาธิหรือเดินจงกรมเท่านั้น แต่คือการหลอมรวมการปฏิบัติให้เข้ากับชีวิตประจำวัน เพื่อให้สามารถดำเนินชีวิตอย่างมีคุณภาพ จุดมุ่งหมายของการปฏิบัติธรรม ชำระจิตให้บริสุทธิ์ เพื่อให้เข้าถึงพระนิพพาน ซึ่งเป็นจุดหมายสูงสุดในพระพุทธศาสนา พัฒนาตนเอง ช่วยให้บุคคลพัฒนาตนเองจากระดับปุถุชนไปสู่การเป็นพระอริยบุคคล สร้างสันติภาพในสังคม การที่ผู้คนมีคุณภาพดีมีจำนวนมากขึ้น จะนำมาซึ่งสันติภาพและลดปัญหาความขัดแย้งในสังคมลงได้